โอเค อัดเสียง ฮัลโหล ได้ยินเสียงไหม ต้องเคาะทีนึงใช่ไหม โอเค ซิง <laughs> เรียกว่าซิงเสียงใช่ไหมครับ เออ โอเค อันนี้อัดรอบที่สาม เพราะว่าอัดสองรอบแรก รอบแรกคือมีเสียงก่อสร้างก็เลยไปปิดกระจก รอบที่สองไมค์ดับระหว่างทางหายหมดเลย รอบที่สามก็คือรอบนี้ อืม ก็อีกเรื่องก็คือ รอบที่สองอ่ะอัดเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าพูดเร็วไปหน่อย ก็เลย อ่ะ เราพูดไม่ชัดด้วย ชอบพูดอย่างเงี้ย พูดเร็วไปหน่อย <laughs> มันฟังไม่ออกโว้ย ก็เลยอัดใหม่อีกรอบนึง แล้วก็พยายามจะพูดให้ชัดถ้อยชัดคำมากขึ้นอีกนิดนึงแล้วกัน โอเค ถ้าถ้าฟังไม่ออก เดี๋ยวจะใส่ซับให้นะครับ <coughs> โอเค คือพูดไปแล้วแหละ รอบนึงเนาะ ก็พูดอีกรอบ เออ ไม่ไม่ต้องพูดท่อนนี้ก็ได้ เออ คนเรามีสองประเภท อืม พูดคำเดิมไปเลย แบบที่หนึ่ง แต่ขอสลับนิดนึง คนที่เวลา present งาน หรือว่าคนที่ไปถ่าย vlog อะไรเงี้ย เขาสามารถพูดได้เลย โดยที่ไม่ต้องเตรียมสคริปต์ ซึ่งเป็นคนที่เก่งมาก ซึ่งผมทำแบบนั้นไม่ได้ ใช่ ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ไม่ไม่สามารถพูดอะไรหน้างานได้ แล้วก็ถ้าทำแบบนั้นก็จะช็อตไปหลายวินาที ไม่สามารถที่จะอัดทีเดียว รวดเดียวแล้วลงได้เลย โดยไม่ต้องตัดต่อ ซึ่งคลิปนี้ก็คงขอตัดต่อนิดนึง เอาบางส่วนที่ค้างไปนานๆออก อะไรอย่างนี้ อ่ะ ผมเป็นประเภทที่สอง คือเวลา present ต้องมี bullet point มี point ที่จะพูดเขียนไว้อยู่แล้ว ซึ่งก็คือเขียนไว้ในเล่มนี้แล้ว แล้วก็จะเปิดอ่านไปด้วย เพราะว่าไม่มีใครมาให้คะแนนคลิปนี้นี่ มีใครให้คะแนนไหม มีใครตัดเกรดคลิปนี้ไหม ไม่มีใช่ไหม ถ้างั้นก็ขออ่านสคริปต์แล้วกันนะ ไม่ไม่มีไม่มีครูคนไหนมาด่าเนาะ จริงๆก็มีอยู่มั้งในคอมเมนต์ ไม่เป็นไร ข้อแรก ผมชอบคณิตศาสตร์ บวกปรัชญา บวกวรรณกรรม โอเค ทำไมเขียนข้อนี้ข้อแรก <laughs> คือคืออย่างนี้ครับ คือจริงๆแล้วผมอยาก อ่ะ ผมชอบคณิตศาสตร์ เป็นเรื่องแรกเนาะ ใครๆก็รู้มั้ง แล้วก็ชอบวิทยาศาสตร์ด้วย ชอบฟิสิกส์ เคมี ชีวะ อ่ะ ชอบทุกอย่างเลย แล้วก็ผมทำช่องชื่อ Genomatics ซึ่งเป็นช่องที่พูดคณิตศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ แต่จริงๆก็อยากใส่ศาสตร์อื่นลงไปอะนะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าพูดรู้เรื่อง อ่ะ ข้อแรกคือพูดเร็วเกินไป ก็เป็นนิสัยที่พยายามแก้อยู่ก็ยากนิดนึง ข้อที่สองก็คือ ก็คือพูดไม่รู้เรื่องอะแหละ พูดไม่เรื่องแบบตรงตัวเข้าใจปะ พูดไปแล้วคนไม่เข้าใจอะ เออ ก็คงต้องเป็นเรื่องที่ต้องแก้อีกเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะ ก็คงต้องฝึกอะ เป็นเรื่องที่ต้องฝึก ทีนี้มีอีกเรื่องนึงคือจริงๆแล้วก่อนที่จะทำช่อง Genomatics อะ ผมอยากทำช่องเนี้ยก่อนอีก คือผมอะชอบคณิตศาสตร์ก็จริง แต่ว่าผมก็ชอบวรรณกรรมไม่แพ้กัน แบบว่าไม่แพ้กัน อืม เอ่อ ถ้าวางบนตาชั่ง มันจะเอียงนิดเดียว เอียงไปทำไปทางวรรณกรรมนิดนึง อย่างนี้ วรรณกรรม นิดนึง อยู่ต่ำกว่านิดหน่อย ก็คือมันหนักกว่า นิดนึง เออ ทัน ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทุกคนทันตาชั่งที่มันเป็นอย่างนี้ไหม เออ อ่ะแต่ว่าด้วยความที่คณิตศาสตร์อะเราเรียนมาตั้งแต่เด็กนะ เราเรียนมาตั้งแต่เด็กยันมหาลัยยันแบบ ทุกวันนี้ก็ยังแบบว่าใช้คณิตศาสตร์อยู่ถูกไหมครับ มันก็เลยมีความมั่นใจมากกว่า ช่องนั้นมันก็เลยเกิดมาได้เร็วกว่า มีอะไรที่อยากจะพูดออกมาได้เร็วกว่านะ มันก็เลยเปิดช่องนั้น แต่วรรณกรรมอ่ะเราไม่ได้เรียนมาเลยอ่ะเราเรียนคณะวิทยาศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์เนาะ เราไม่ได้เรียนอักษรวรรณกรรมไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ อ่ะเราก็เลยมีความมั่นใจน้อย ถ้าเทียบกับคนที่เขาเรียนวรรณกรรม ซึ่งถ้าถามคนที่เขาเรียนจริงเขาก็จะแบบว่าเออฉันก็ไม่ได้ชอบวรรณกรรมเหมือนกันอะไรอย่างงี้ หมายถึงว่าพอเรียนเข้าไปลึกๆก็จะก็อาจจะเจอเรื่องที่ไม่พูดเรื่องนี้ทำไมอ่ะข้ามไปก่อน <laughs> ทีนี้ผมก็เลยทำช่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าทีนี้มันมีจุด trigger หนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจทำ ใช้คำว่า trigger ได้ไหมได้อยู่ ก็คือ ผมมาเขียนวรรณกรรมที่เป็นทั้งเรื่องยาวแล้วก็เรื่องสั้นนะ มันมีความแตกต่างกันระหว่างเรื่องยาวกับเรื่องสั้นใช่ไหมครับ เรื่องสั้นเนี่ยจะต้องพูดถึงธีมธีมเดียวแบบตรงประเด็นเลย พูดทั้งเรื่องเลยนะ เขียนไปหกถึงแปดหน้าสมมติสิบถึงสิบสองหน้า ไม่เกินสามสิบหน้าสมมติ ทุกอย่างจะต้อง point to หนึ่งธีมเนี้ยเท่านั้น ถ้าอ่ะอ่ะถ้าคนที่ <laughs> อาจจะโดน critic แล้วณณจุดนี้ <laughs> อ่ะผมอาจจะความรู้ไม่ถึงก็ได้นะสำหรับบางคน โอเค ผมเข้าใจแบบนี้ว่าเอ่อวรรณกรรมเรื่องสั้นเนี่ยก็จะ point to หนึ่งธีมเนาะ อ่ะถ้ามันมีความซับซ้อนมากกว่านั้น ก็ควรที่จะเขียนให้เป็นเรื่องสั้นขนาดยาว หรือเรื่องยาวไปเลยอะไรเงี้ย ที <coughs> เนี้ยเวลาเขียนเรื่องยาวอ่ะผมก็จะมีธีม แกนหลักหนึ่งก้อน แต่ว่า เราจะมี ประเด็นย่อยอ่ะค่อนข้างเยอะ แล้วก็วิธีการเขียน ก็จะต่างกัน เรื่องสั้นด้วยความที่มันจำกัดความยาวตัวหนังสืออะไรเงี้ย ผมจะตัดทุกอย่างเลย มันจะต้องฉับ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 เลยอะไรเงี้ย มีการบรรยายนิดๆหน่อยๆ บางทีก็โดนคอมเมนต์มาว่าการ transition ฉากอะเร็วเกินไป แบบว่ามันตัดฟึบเร็วเกินไปอะไรเงี้ย คนที่จะ smooth กว่านี้ คนที่จะมีขั้นกลางมากกว่านี้ แต่พอเป็นเรื่องสั้นผมก็จะแบบว่าตัดทิ้งหมดเลยแบบ ฟุบๆอะไรเนี่ยอาจจะเป็นสไตล์ของผมที่บางคนอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่พอเป็นเรื่องยาวปุ๊บ แบบว่าบรรยายเยอะเกินอีกอะไรเงี้ยหาความพอดีในชีวิตไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย <laughs> พอเป็นเรื่องยาวเราก็จะใช้คำที่มันแบบว่า คือเป็นคนชอบแต่งคำให้มันคล้องจองกันอะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีมีสัมผัสนอกสัมผัสในอะไรเงี้ยส่งต่อกันไปเป็นประโยควัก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 หาคำที่มันแบบสนุกสนานมาเล่นอะไรเงี้ยเนาะซึ่งบางคนก็จะไม่ชอบ แล้วเขาก็จะรู้สึกแบบว่า อ่ะคือเข้าข้อที่สองก็คือ รู้สึกว่าอยากให้ straight forward to the point อะแบบว่า เวลาเขียนเรื่องยาวบางคนที่ไม่ชอบอ่านวรรณกรรมเรื่องยาวก็จะแบบว่าพูดมาเลยสิ ว่าต้องการจะพูดอะไรอะ เออแบบตีอะถ้าจะพูดถูกก็คือธีมคืออะไร บอกธีมมา บอกมาเลยได้ไหมอะไรอย่างนี้ ซึ่งยกตัวอย่างก็อย่างเช่น เอาเรื่องอะไรดีล่ะ เรื่องแบบ เออกระต่ายกับเต่าอ่ะทุกคนน่าจะรู้จักอ่าไม่แน่ใจว่าเด็กเจนอัลฟาจะรู้จักกระต่ายกับเต่าไหมแต่ว่าถ้าเจนซีขึ้นมาน่าจะรู้จักทุกคนนะผมมั่นใจ อ่ะเราก็จะเล่าว่ากระต่ายเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่วิ่งเร็วใช่ไหมก็เลยไปท้าเต่าเพราะว่าเต่าเนี่ยวิ่งช้ามากอ่ายังไม่เคยเห็นเต่าวิ่งหนีลงน้ำละสิ <laughs> บอกว่าเนี่ยยังไงอ่ะตัวเองก็วิ่งชนะอยู่แล้วมาวิ่งแข่งกันเถอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพออุ้ยจัดเสื้อกันพอวิ่งปุ๊บ กระต่ายก็ออกตัวเลยฟึบเร็วมากไปถึงครึ่งทางเลยอะไรเงี้ยแกเข้าเส้นชัยแล้วก็เห็นเต่าแบบโอ้อยู่ไกลมากวิ่งตามมาไม่ทันแน่เลยก็เลยนอนพัก ใต้ต้นไม้อ่าแล้วแต่เวอร์ชัน <laughs> ใต้ต้นไม้ครู่หนึ่งแล้วก็เผลอหลับไปพอตื่นขึ้นมาอีกทีนึงเต่าก็เข้าเส้นชัยไปแล้ว กระต่ายก็เลยเสียใจมากเลย ธีมคืออะไร <coughs> ธีมก็คือซึ่งก็มองได้หลายมุมมองใช่ไหมครับอย่างแรกก็คือถ้าคุณเป็นกระต่าย คุณมีพรสวรรค์แต่เกิดคุณรู้ว่าตัวเองเก่งคุณอย่าชะล่าใจเพราะว่าคนที่เขาอาจจะไม่ได้เก่งแต่เกิดอ่ะเออแต่เขาขยันอ่ะเขาก็อาจจะแซงหน้าแล้วก็ ชนะ คุณก็ได้ใช่ไหมครับพอยแรกพอยที่สองก็คือ ถ้าคุณเป็นเต่า แล้วคุณไม่ได้เก่งแต่เกิดอ่ะไม่ไม่ได้เก่งแบบมีพรสวรรค์แบบกระต่ายอ่ะแต่ถ้าคุณขยันมากพอ คุณอาจจะชนะกระต่ายบางตัวบางคนที่เขาชะล่าใจก็ได้อะไรเงี้ยถ้าขยันมากพอคุณก็เก่งได้เหมือนกันอ่ะใช่ไหม เฮ้ยตายแล้วอ๋อโอเค อืม ผมนึกว่าไม่มีปัญหาอีกแล้วตกใจหมดเลยอ่ะอัดเสียงอยู่ตรงนี้โอเคอ่ะไม่มีปัญหา ทีนี้ อ่ะแต่ว่าเรื่องอาจจะล้าสมัยเรื่องกระต่ายกับเต่าอาจจะล้าสมัยไปสักนิดนึงในยุคนี้คนก็จะแบบว่าฉันไม่จำเป็นที่จะต้อง <laughs> ไปเก่งกว่าใครก็ได้ดีนาเป็นตัวของตัวเองทำตัวเองให้ดีที่สุดก็พออะไรเงี้ยไม่ต้องไปเทียบกับใครแล้วโอเค อ่ะ ว่ากันไปทีนี้ นี่แหละก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยพูดมาเลยสิว่าธีมคืออะไรบอกมาเลยคุณอยากจะพูดประโยคนี้อ่ะคุณพูดมาเลยไม่ต้องเอาเรื่องกระต่ายกับเต่ามาเล่าให้ฟังหรอกมันเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย โอเคแต่ผมจะไม่พูดว่าไอการที่เล่าวรรณกรรมนี้มันมีประโยชน์ยังไงเพราะว่าคนพูดไปเยอะแล้ว <laughs> ไปหาอ่านได้ทุกที่เลยอย่างเช่น Homo Sapiens ของโนเวลฮาร์รี่เอ้ยจำชื่อเขาไม่ได้แล้วอะเออเออนั่นแหละ อ่ะ A Brief History of Humankind เรื่องนั้นแหละครับไปอ่านเรื่องนั้นก็ได้นะ นี้ อีกเรื่องต่อมาก็คือ ปรากฏว่าคนรอบข้างผมเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบอ่านวรรณกรรมแต่ว่าชอบฟังมากกว่า อ่ะอธิบายเพิ่มเติมคือเวลาที่ผมให้ให้อ่านอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยอยากอ่านอ่ะ อืมอาจจะเป็นเพราะสำนวนผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งอันนี้ <laughs> ไม่หรอกโอเคหมายความว่าเขาไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือแหละหมายถึงไม่ค่อยชอบอ่านวรรณกรรมนะอืม แต่พอผมเล่าพล็อตให้ฟัง เล่าให้ฟังว่าผมคิดอะไรไอเดียมายังไง big idea คืออะไรธีมคืออะไรเล่าเนื้อเรื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ให้ฟัง กลับ ส่วนใหญ่จะชอบบางคนไม่ชอบแต่ส่วนใหญ่จะชอบ ก็คือชอบฟังมากกว่า มากกว่าอ่านโอเคนี่ผมก็เลยมาคิดว่าจริงๆผมก็เป็นเหมือนกันนี่นาหมายถึงว่า เป็นในบางแง่ในบางประเภทของของ ของของหนังสือ ก็คือผมเนี่ยชอบวรรณกรรมผมอ่านได้ แล้วก็ฟังได้อ่ะชอบฟังด้วย แต่ไม่ชอบ ไม่ชอบอ่านหนังสือ how to แต่ว่าฟังได้ ไม่ชอบอ่านหนังสือ self help แต่ว่าฟังได้ ใช่อย่างเช่น Atomic Habit ผมอ่านไม่จบ สิบสองกฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตอ่านไม่จบ จิตวิทยา นู่นนี่นั่นอ่านไม่จบเลย สี่พัน อ่ะอุ้ยดับไปอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังอยู่ไหมชีวิตคนเรามี สี่พัน สัปดาห์ผมจำชื่อหนังสือไม่ได้นะครับ อ่ะ อืม อ่านอ่านไม่เป็นอ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่ฟังได้ เปิดฟังนิ้วกลมเปิดฟังคุณลวิทย์หานอุตสาหะเปิดฟังพี่โจพี่เน็ตเปิดฟังกิติศักดิ์คงคาเล่าเปิดฟังคุณอาทิตย์ธรรมชาติเล่าอะไรก็ว่าไปอีกหลายคนคุณพลอยคุณอะไร อ่า คุณพลอยบุ๊กมาร์คสตอรี่นะครับขออภัยที่พูดชื่อไม่เต็ม ก็เลยรู้สึกว่าไอการชอบอ่านไม่ชอบฟังเนี่ยมันแล้วแต่คนเนาะว่าเขาว่าชอบอ่าน แนวไหนไม่ชอบอ่านแนวไหนผมชอบอ่านวรรณกรรมไม่ชอบอ่าน self help ไม่ชอบอ่าน how to แต่ชอบอ่านวรรณกรรม memoir อ่ะพูดซ้ำทำไม แต่ฟังได้ แต่บางคนไม่ชอบอ่านวรรณกรรมแต่ก็อาจจะฟังได้อาจจะฟังได้เหมือนที่ผมฟัง how to ได้อะไรอย่างงี้มั้งอาจจะนะ ทีนี้ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำมาเป็นพอดแคสต์แล้วกันแต่เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยพูดทีหลังนะครับ อ่ะแต่ว่าบางคนรอบตัวผมอ่ะอย่างเช่นรุ่นน้องรุ่นพี่หลายๆคนก็ชอบอ่าน how to อ่ะอ่านได้อ่าน Atomic Habit ได้อ่านจนจบได้เฮ้ย เก่งมากผมแบบว่า ประทับใจมากเลยอ่านได้ไงเพราะว่าส่วนตัวอ่านไม่ได้ไงก็จะเฮ้ยไม่อ่านวรรณกรรมว่ะแต่อ่าน Atomic Habit จบได้อ่ะ เออ โอเค อ่ะแฟนผมอ่ะยกตัวอย่างแฟนด้วยนะ <coughs> ชอบอ่านงานวิจัย เอ่อใช้คำว่าชอบอาจจะไม่ถูกหมายถึงว่าอ่านได้ อ่านแล้วสกัดเนื้อหาสำคัญอ่านจนจบได้ แต่ไม่อ่านวรรณกรรมไม่อ่าน how to ไม่อ่าน self help ไม่อ่านอะไรเลยอ่านแต่งานวิจัยกับบทความที่อยู่ใน Facebook ที่แบบว่าสรุปเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์มา breaking news ต่างๆอ่ะ NASA เจอสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารหรือว่า เจอสิ่งมีชีวิตหอยทากที่สังเคราะห์เอ่อที่มีคลอโรฟิลล์บนหลังสังเคราะห์ด้วยแสงได้อ่านได้ อ่านอะไรเดีย เออ เออนั่นแหละ <laughs> อะไรพวกนั้นอ่านได้เออ แต่ว่าไม่อ่านวรรณกรรมแต่ว่าฟังเรื่องที่ผมเล่าได้โอเค อ่ะจบประเด็นนี้แล้วหมายถึงว่าการฟังและการอ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่ personal มาก ทีนี้ เรื่องต่อมาก็คือ ชีวิตคนเราคือเรื่องเล่าอยู่แล้วผมเขียนไว้แบบนี้นะครับ ผมเนี่ยจะชอบเอาเรื่องราวในชีวิตที่เจอนะมาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนวรรณกรรมเนาะ ซึ่งก็คือจะมีการดัดแปลงมานั่นแหละหมายถึงว่าอย่างเช่นแบบผมเล่น Twitter เออผมเรียกว่า Twitter ไม่เรียกว่า X เพราะว่าเพราะว่าเหตุผลส่วนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน อ่ะไปเจอเรื่องที่เขาแบบเล่าประสบการณ์ไปทำอย่างนู้นอย่างนี้มาเล่าเรื่องพ่อตัวเองเรื่องแม่ตัวเองเรื่องแฟน เรื่องลูกอ่ะการเลี้ยงลูกเรื่องการหาเงิน การติดหนี้ การพนัน ยาเสพติดอะไรอีกดีเรื่องแฟน เรื่องนอกใจอ่ะ หลายๆเรื่องอ่ะ หรืออ่านใน Facebook อ่ะก็มีบ้างแล้วก็ฟังพวกรายการเล่าเรื่องแบบนาเน็กห้าห้าห้าอะไรอย่างเงี้ยไหมดีใจเอ๊ะดีใจด้วยโชคดีด้วยที่โทรติดอ่าจำชื่อเต็มๆไม่ได้นะครับพุทโธพุทโธขับไฟเดย์อ่ะหลายๆเรื่องเนาะอ่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ผมจะรับข่าวสารจากในประเทศไทยซะมากกว่าผมไม่ค่อยสันทัดภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับกับอืมประมาณนั้น ทีนี้ผมก็จะเอาเรื่องพวกนี้นะ มาเขียนเป็นวรรณกรรมดัดแปลงเพิ่มสัมผัสอื่นๆสัมผัสทางรส ทางความรู้สึกใช่ไหมทางเสียงเพิ่มเข้าไปแล้วก็ใส่สิ่งที่ชอบเข้าไปสองอย่างอย่างแรกก็คือ สัจจะ สัจจนิยมมหัศจรรย์หรือว่า magical realism อ่ะผมต้องมองกล้องนะเนี่ยเออโอเคผมมองแต่หน้าตัวเองในหน้าจอ ผมต้องมองกล้องใช่ไหมโอเคครับไม่ค่อยชินเท่าไหร่ อ่ะซึ่งสัจจะมหัศสัจจนิยมมหัศจรรย์คืออะไรก็ลองไปหาได้ในอินเทอร์เน็ตมีคนพูดถึงเยอะแยะเลยผมอาจจะพูดไม่เก่งเท่าเขาแต่ผมชอบใส่สิ่งนี้ลงไปในงานของตัวเอง ซะเยอะ ซึ่ง บางคนก็อาจจะ ทำให้เวลาอ่านหนังสือผมแล้วเวลาอ่านวรรณเวลาอ่านงานที่ผมเขียนแล้วจะแบบว่า นึกภาพตามยากอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นวิธีการเล่าส่วนตัวผมเองที่อาจจะยังไม่ดีพอแหละ เพราะมันเป็นความแบบ เหนือจริงระดับหนึ่งอะที่มันต้องจินตนาการตามแล้วอาจจะจินตนาการผิดซึ่งผมก็ไม่แคร์นะว่าจะจินตนาการผิดเพราะว่าการเขียนวรรณกรรมเนี่ยเรามี เราเป็นผู้เล่าเรื่องอะใส่หัวของคนอ่านอะได้แค่ครึ่งเดียวถูกไหม แล้วอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือคนอ่านอะต้องเป็นคนเล่าเองเล่าให้ตัวเองฟังใช่ไหมแต่ผมก็พยายามให้ดีที่สุด ที่จะ เล่าให้ตรงกับภาพในหัวผมแล้วกันเออ เพื่อไม่ให้มันสับสนนะนะเออ ผมพูดเออเยอะไปขออภัยครับ อีกอันก็คือ ผมอยากใส่ไซไฟลงไปในวรรณกรรม ของผมใช่ ก็เพราะว่าชอบไซไฟด้วยแหละระดับหนึ่ง เรื่องล่าสุดที่ดูก็คงเป็นเรื่องเรื่องชื่อว่าอยากกลับบ้านอะใน Netflix เอ่อเป็นเรื่องที่คุณนุ่นวรนุชเล่นใช่ไหมมีเครื่องมีเรื่องของการย้อนเวลาอะไรกลับไปอะไรเงี้ยก็ก็สนุกดีครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบไซไฟทุกเรื่องนะมันต้องอยู่ที่ธีม ของเรื่องด้วยแล้วก็อยู่ที่ช่องของเรื่องด้วยอะชอบแนวไซไฟที่เป็นสืบสวน มากกว่าแนวที่เป็นอ่ะอ่ะสืบสวนดราม่า มากกว่าที่เป็นอีกแนวนึงแนวอื่นๆที่ผมก็ไม่รู้นะไม่ค่อยได้ไป explore เท่าไหร่เพราะว่าไม่ไม่ชอบแค่นั้นเอง โอเค ทีนี้ช่องนี้จะทำอะไรบ้างก็คืออัด อี พี ศูนย์เพื่อที่จะมาบอก point นี้แหละว่าจะทำอะไรบ้างข้อแรกก็คือ จะ process วรรณกรรมออกมา แล้วก็จะเอามาเล่าให้ฟังคือ วรรณกรรมเนี่ยก็จะมีสองแบบที่จะเอามาเล่านะครับแบบแรกก็คืออ่านตามตัวตามตัวหนังสือเลยตามตัวอักษรอะแบบผมเขียนตึ๊ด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 ใช่ไหมเรานั่งอ่านให้ฟังเลยตึ๊ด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 อย่างนี้ซึ่งไม่รู้ว่าคนจะชอบไหมนะแต่ว่ามันก็มีช่องที่ทำอย่างนี้นะอย่างเช่นมีคนที่เขาเอาหนังสือเชอร์ล็อกโฮมมาอ่านเลยอะ อ่านให้ฟังเลยอะเออหนังสือเสียงหนังสือเสียงใช่หนังสือเสียง อ่ะ กับอีกแบบก็คือแค่คิดเรื่องคิดธีมคิดพล็อตคิดตัวละคร แล้วเล่า แบบไม่ตามตัวหนังสือ เล่าเป็นแบบ bullet point ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเกิดอะไรขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้แบบที่สองก็แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่เรื่องด้วยแล้วแต่ธีมด้วยว่าแบบไหนเหมาะกับการเล่าออกมาเป็นเสียงมากกว่า แต่ส่วนใหญ่ก็จะเขียนเป็นวรรณกรรมทั้งหมดนี่แหละครับหมายถึงว่าเป็นเขียนเป็นบทบรรยายทั้งหมด แต่บางเรื่องอาจจะคัดบาง point ออกมาพูดก็พออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ทำเหมือนรีวิวหนังสือรีวิวหนังสือเขาจะต้องเว้นช่วงที่เป็นไคลแม็กซ์หรืออะไรอย่างนี้ไว้นะจะต้องไม่พูดถึงแต่ว่าผมเนี่ยจะเหมือนแบบเหมือนขายวรรณกรรมแต่ไม่ได้ขายเป็นเล่มอะขายเป็นแบบขายเป็น เสียงอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ขายนะอัดลง YouTube ก็ก็ฟรีอะนะโอเค ยกเว้นว่าจะเปิดจะเปิด membership ซึ่งก็อีกไกลเลยอ่าคิดไว้ก่อน <laughs> โอเคครับแล้วก็คงจะใช้เวลานานกว่าจะได้แต่ละตอนก็แน่นอนอยู่แล้ว process การเขียนวรรณกรรมเนี่ย พี่แหม่ม วิรพรนิติประภาบอกว่าก็คือเหมือนแบบเป็นคนใช้แรงงานเลยอะแบบเหมือนเหมือนแบกอิฐแบกปูนเลยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เห็นด้วยนะครับ อย่างที่สองที่อยากทำก็คือ book review ก็คือรีวิวหนังสือนั่นแหละโอเค ยังไม่รู้ว่าทำได้ดีแค่ไหนแต่อยากลองดูคือประเด็นก็คือผมไม่รู้ว่าเวลาเขารีวิวหนังสือเขามีกระบวนการทำยังไงบ้างนะ อ่ะบางคนก็อย่างที่บอกมีสองรูปแบบในการนำเสนอแบบแรกคืออ่านจนหมดเลยแล้วพูดเลย ว่ารู้สึกยังไงกับเล่มนี้นู่นนี่นั่น อันที่สองคือต้องมีโครงในการพูดต้องมี point ที่จะต้องจดอ่านบทที่หนึ่งแล้วจด อ่านบทที่สองแล้วจดว่ารู้สึกอะไรมี point อะไรหรืออ่านทั้งหมดเลยแล้วจดหนึ่ง สอง สาม สี่แบบช่องพี่อาทิตย์ธรรมชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แบบว่าเขาก็จะแบบว่าอ่าพล็อตเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงตัวละครเป็นยังไง take เอ่อ key take away เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมคิดว่าอาจจะไปในแนวนั้นมากกว่าเพราะเป็นสไตล์นั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่รู้จะทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็รู้สึกว่าคนก็ทำกันค่อนข้างเยอะแล้วแต่ มันก็อาจจะใส่ความยูนิคส่วนตัวลงไป มุมมองส่วนตัวลงไปอะไรอย่างนี้ ก็หวังว่าคนจะชอบกันบ้างอะไรเงี้ยครับ อืม จบแล้ว คือหมายถึงว่า <laughs> หมายถึงว่าเขียน bullet point มาแค่นี้หมดแล้ว งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ